สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ 52Hz Podcast กับผมคนเดิมครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ เราก็ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษมาอยู่กับเราในวันนี้นะครับ และแขกรับเชิญก็อยู่กับผมนะครับ ตอนนี้ สวัสดีครับคุณแมว ก็อย่างแรกก็ขอขอบคุณคุณแมวมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลามาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้
ครับยินดีครับ
พูดได้เลยนะครับว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยครับไม่ธรรมดา เพราะคุณแมวเนี่ยครับเป็นคนที่เก่งมากๆเลยครับ เขาเนี่ยพยายามด้วยตนเองจนเป็นเขาในทุกวันนี้ครับผม เพื่อเป็นเกียรติให้กับแขกรับเชิญนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณแมวสุพจน์จันทสิทธิ์กันมากกว่านี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเชิญคุณแมวแนะนำตัวสักกับกล้องสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ชื่อสุพจน์จันทสิทธิ์ครับอายุ52ปี มาจากห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาป่วยมาแล้ว5ปีครับ
ก็ แล้วตอนเนี้ยคุณแมวเป็นอะไรอยู่
เป็น โรคเขาเรียก หลอดเลือดสมองตีบทางภาษาอังกฤษเรียกว่าสโตรก
ตอนนี้คุณแมวก็ประสบพบเจอกับโรคสมองตีบ
ใช่ใช่ครับ
เส้นเลือดในสมองตีบใช่ไหมครับก็สมองตีบเนี่ยมันเกิดจากอะไรเอ่ย
ใช่ครับ ถ้าทางการแพทย์มันก็บอกว่าไขมันอุดตันในหลอดเลือดทำให้เลือดไหลไม่คล่องนี่แหละครับ
ไม่
มันเลยเกิดการตีบ
มันส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคุณแมวอย่างไร
โรคตามหลักการมันก็มีพิการประเภท3ก็คือมีปัญหาทางด้านการเคลื่อนไหวเนาะเราก็จะเดินไม่เหมือนคนปกติบางทีมันก็จะเดินแบบติดขัดนะแรกๆนะ
แรก
ใช่บางที แขนมันก็จะห้อยไปแต่มันก็ต้องยกไว้เงี้ยเพราะว่ามันเก่งไงเพราะเราพยายามจะให้มันปกติเนาะมันก็จะเก่งไง เก่งก็อย่างเงี้ยแล้วปวดไหล่แรกๆผมเนี่ยใช้ชีวิตยากนอนตะแคงซ้ายไม่ได้
ๆอ๋อ ก็คือ ก็คือแขนซ้าย
มันจะเนี้ย
ก็คือเขาเรียกว่าขยับไม่ได้เหรอครับหรือว่า
อ่อนแรง
อ่อนแรงยังขยับได้อยู่แต่ว่าเราไม่สามารถควบคุมมันได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ไม่สามารถไม่สั่งมันกำแบหรือว่าโป้ชี้กลางนางก้อยไม่ได้
อ๋อมันก็คือจะอยู่ตามอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะมีการ
อ๋อ
เก่งแบบเราก็อยากแบเนี่ยแต่ว่ามันสมองเรามันสั่งการไม่ได้มันก็เลยทำให้
อ๋อ
ข้างนี้อ่อนแรงแล้วก็มือเราก็จะ หนักๆแรกๆหนัก
ก็คือไม่สามารถหยิบจับอะไรได้
ไม่ได้ครับ
แต่ว่ายังรู้สึกอยู่ใช่ไหมครับถ้าผม
เหมือนเดิมใช่ครับ
อ๋อก็คือแค่มือซ้ายเลยครับหรือว่า
ซีกซ้ายเลยครับขาซ้ายมือซ้ายเลย
ก็คือทั้งซีกเลย
ใช่ครับทั้งซีกเลย
แต่ว่าที่หนักๆก็คือแต่ว่าขาซ้ายก็คือสามารถ เดินได้ทิ้งน้ำหนักได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า ฝึกมานานแล้วแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขามันเลยมันได้แต่ว่ามือนี่มันจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กมันต้องอาศัยการฟื้นฟูอีกเยอะ
อ๋อแข็งแรง ครับผมคุณแมวเนี่ยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตั้งแต่ตอนไหนครับผม
เพิ่งเป็นตอนอายุ45ปีครับ
อายุ45ปีก็เมื่อประมาณ5-6ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับ
อ๋องั้นแต่ก่อนคุณแมวเคยทำอะไรมาหรือเปล่าครับก่อนที่จะมาเป็นโรคนี้อะครับ
ทำหลายอย่างทุกอย่างอะไรที่ทำได้ทำหมดแต่ออกกำลังกายเนี่ยออกทุกอย่างทั้งวิ่งทั้งวอลเลย์ฟุตบอลเล่นกีฬาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราประมาทเรื่องการพักผ่อน
อ๋อก็คือที่เกิดโรคเส้นเลือดในสมองตีบก็คือเหตุเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอของคุณแมวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าชอบเล่นกีฬาใช่ไหมครับ
ใช่เล่นหนัก
ชอบเล่นกีฬาเล่นหนักมากๆก็เลย
หนักด้วยหนัก 4-5 โมงนี่ไปถึงสนามแล้วก็บางทีก็เล่นถึง4-5 ทุ่มเล่นหนักด้วยแล้วก็ดื่มด้วยครับ
ดื่มด้วย
ใช่
โรคเนี้ยก็คือเล่นกีฬาหนักแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
แล้ว ใช่ร่างกายมันเกิดการอักเสบแล้วทีนี้มันเรามันต้องพักเพื่อให้ร่างกายมันสมานตัวเองรักษาตัวเองข้างในแต่เราดันไม่ยอมนอนไงแล้วทีนี้เวลาพักผ่อนที่มันร่างกายมันจะต้องบูตตัวเองมันสั้นไงครับบางทีนอนเที่ยงคืนตี 1ตี 2เนี่ย6 โมงตื่นแล้วอ่ะ
ครั้งแรกที่คุณแมวเนี่ยรู้ว่าตัวเองเป็นโรคเนี่ยคุณแมวรู้สึกยังไง
ตอนแรกมันตื่นมามันก็หยิบขวดน้ำอยู่แล้วมันก็ร่วงแล้วก็ออกมาแฟนก็เลยถามว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเราพูดเหมือนคนปากเบี้ยวไงเขาเห็นอย่างนั้นเขาว่าเราพูดไม่ชัดเลยเข้าห้องน้ำยืนเซทรงตัวไม่อยู่แต่ว่าก่อนจะเกิดอาการนี่มองเสาไฟมองอะไรเงี้ยเป็นภาพซ้อนแล้วก็จะมีในหัวมันจะดังแบบมัน แล้วมันก็จะมีตาลายเดินเซ
แล้วจนถึงตอนไหนถึงไปหาหมอ
แฟนเลยไม่ได้ต้องรีบไปหาหมอแล้วก็เลยยอมไปถ้าไม่ไปนี่หนักเลยอะสงสัยไม่ได้มานั่งคุยอย่างนี้หรอก
<laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการแนะนำตัวนะครับได้ทำความรู้จักกับคุณแมวคร่าวๆไปแล้วนะครับอย่างแรกนะครับยินดีที่ได้รู้จักคุณแมวก่อนเลยรู้สึกว่าเรื่องของคุณแมวในวันเนี้ยน่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบน่าสนใจมากๆแต่ว่าวันเนี้ยครับเราจะไม่ได้แค่พูดคุยกันเรื่องทำความรู้จักกันเฉยๆวันนี้เราจะมาพูดถึงมุมมองของผู้พิการในสังคมไทยกันด้วยรายการเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมาว่าเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับที่ผู้พิการจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยผมเลยอยากรู้ว่าในมุมมองของคุณแมวเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องสวัสดิการสิทธิหรือว่ากิจกรรมของผู้พิการในสังคมไทยอย่างไรบ้างครับ
ครับ ถ้าพูดถึง โอกาสมันก็ยังน้อยอยู่เนาะแต่มันก็เราก็ต้องเข้าใจในศักยภาพร่างกายเราเนาะมันก็มีปัญหาอยู่
อ๋อ เราก็ต้องยอมรับ
ใช่มันต้องยอมรับอ่ะกฎมันยากหน่อยแต่มันต้องเขาต้องยอมอ่ะเพราะว่าก่อนนั้นก็เคยไปขับรถขับอะไรอยู่ไปรับจ้างนี่แหละแต่ว่าร่างกายเรามันไม่ได้เนาะมัน
ครับผม ครับผม
มัน action เหมือนเดิมไม่ได้ไงแต่รู้ สมองเรารู้แต่ร่างเราสั่งร่างกายเราไม่ได้เหมือนเดิมไง ก็เลยมันก็เป็นปัญหาสังคมปัญหาส่วนตัวคือครอบครัวนะเราเคยหาเงินได้เคยอะไรได้เราเป็นงี้ปุ๊บมันก็จะทำให้เราแบบฝ่อจนเป็นโรคซึมเศร้าช่วงปีแรกนี่แบบซึมเศร้าหงอยบางคนนี่เป็นหนักนะเป็นสองข้างเลยมือสองข้างขาสองข้างเนี่ยแบบตกนรกทั้งเป็นเลยถ้าคนไม่เป็นไม่จะไม่รู้เลยว่ามันใช้ชีวิตยากตั้งแต่เข้าห้องน้ำอาบน้ำใส่เสื้อผ้าอะไรเราเคย
ก็คือ ครับผม
action ได้นู่นนู่นนี่
ก็คือคุณแมวรู้สึกว่าเรายอมรับตัวเองมากกว่าแต่ว่าสวัสดิการต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมันก็พอจะช่วยได้ในระดับหนึ่งหลักๆเราก็คือ
ใช่ ใช่ครับ เราต้องปรับตัวเองก่อนปรับทั้งค่าใช้จ่ายความอยากมันไม่ได้มีมา support เพราะเราไม่ได้หาเงินมันได้เหมือนก่อนไงอย่างรัฐบาลก็ให้เบี้ยเดือนละ800ใช่ไหมต้องบริหารให้ได้ใน800อ่ะดีว่าผมเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่บางทีก็ขับรถให้พ่อก็ได้ทีละ200เงี้ยถ้าไปไกลหน่อยก็300อะไรเงี้ยก็ได้ตรงนี้มาเสริมมาเพิ่มแต่พูดถึงมันก็ไม่พอหรอกแต่ว่าเราต้องปรับความอยากเราให้ได้
100 แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามครับคุณแมว
ครับ
ก่อนที่คุณแมวจะพิการคุณแมวมีมุมมองต่อคนพิการยังไงตอนที่คุณแมวยังมีชีวิตปกติ
ก็รู้สึกเหมือนเฉยๆเนาะเราไม่เข้าใจเนาะเรารู้ว่าเขาใช้ชีวิตไม่สะดวกแต่ว่าเราก็เฉยๆไงบางทีเราก็แอบว่าเขาไอ้นั่นขับรถสามล้อเหมือนคนพิการเลยเว้ย
<chuckles>
เราก็แอบพูดแซวแอบคิดอยู่ พอเรามาเป็นปุ๊บเราเข้าใจเขาเลยนะที่พวกคนตาบอดที่เขาเดินจูงกันอะไรเงี้ยเนาะ
เข้าใจ ครับผม
เราก็ น่าสงสารน่าเห็นใจเขาเนาะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ในจุดนี้ปุ๊บ
พอเราได้เป็นสิ่งที่เขาเป็น
เราเข้าใจเลยเราไม่ใช่เรารู้เหมือนแต่ก่อนเราเข้าใจเหมือนตัวเราไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บเราเห็นใจเข้าใจเขาแล้วก็อยากช่วยเหลือ
ครับผม พูดถึงเรื่องสิทธิหรือสวัสดิการทั้งทีนะครับผมคงจะพลาดคำถามนี้ไปไม่ได้ครับว่าคุณแมวเนี่ยเคยได้รับผลกระทบอะไรจากคำว่าคนพิการในสังคมไทยไหมครับ
มีแต่การพูดด้อยค่าของคนในครอบครัวมากกว่าคำว่าพิการหรืออะไรเงี้ยมันก็คนไอ้คนพูดมันก็ไม่ซีเรียสแหละเนาะเพราะคนพูดไม่จำแต่คนฟังมันไม่ลืมไงมันก็รู้ยอมรับอยู่แต่ว่ามันต้องใช้คำพูดที่มันดูอ่อนโยนกว่านี้ไง
ตอนที่เป็นนักกีฬาคุณแมวเคยมีความฝันไหมครับที่แบบว่าอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติอะไรแบบเนี้ยครับ
เคยอยาก เล่นนะมันสร้างอาชีพให้มันเลี้ยงตัวเองได้
ก็คือความฝันของคุณแมวก่อนที่จะเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบก็คืออยากสร้างอาชีพด้วยการเล่นกีฬาของคุณแมวก็คืออยากสร้างอาชีพด้วยสิ่งที่ตัวเองรัก
ใช่ที่เราชอบ ใช่ใช่ครับมันเล่นแล้วมีความสุขแค่
แล้ว ตอนเนี้ยครับมันไม่สามารถทำได้เหมือนความฝันของตัวเองแล้วคุณแมวรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ โอ้มันเฟลมันนั่นเลย มันฝ่อเลยก็ทำใจยอมรับแล้วก็อยู่กับปัจจุบันเนี้ยตายเมื่อไรก็จบ ไอ้คนที่มันไม่ตายมันก็สมบูรณ์มันก็ตายเราอยู่แค่นี้ก็เอาก็ตายก็ตายไม่เป็นไร <laughs> ตอนนี้ความฝันนั้นได้แค่อยู่แต่ละวันให้มีความสุข หาวางแผนไปเที่ยวบางทีก็ขี่รถมาเล่นในโคราชบ้างเดินเล่นเดอะมอลล์บ้างอะไรเงี้ย
ก็คือความฝันแต่ก่อนก็คืออยากสร้างอาชีพ ในสิ่งที่ตัวเองรักแต่พอเกิดโรคนี้ขึ้นมาก็ตอนนี้ก็ความฝันของคุณแมวก็คือมีความสุข
ใช่ใช่ครับ แต่ละวัน
ในแต่ละวันใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
Day by day อย่างเดียว
<chuckles> โอเคครับ จากที่ฟังคุณแมวเล่ามาเนี่ยชีวิตของคุณแมวก็เขาเรียกว่าได้ผ่านอะไรมาโชกโชนมากเลยคุณแมวเนี่ยมีอะไรที่อยากจะเล่าให้คนทางบ้านฟังไหมครับเป็นพิเศษ
นอนดีชีวิตดีครับ
<chuckles> นอนดีชีวิตดี
<laughs> ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ฟังพุทธวจนะแล้วกันนะครับ <laughs> ถ้าอยาก จิตใจดีนะผมฟังทุกทุกวันนะ
ครับผมก็ พูดคุยกันขนาดนี้แล้วครับความทรงจำที่คุณแมวเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของคุณแมวคืออะไร
ภาคภูมิใจก็ในตัวเองที่ออกกำลังกายพยายามฝึกตัวเองจนกลับมาใช้ชีวิตได้แบบนี้ครับอีกครั้งหนึ่งไปได้
ความภาคภูมิใจของคุณแมวก็คือการที่ตัวเองเนี่ยสู้สุดท้ายแล้วมีแนวคิดหรืออะไรที่อยากบอกผู้ชมเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ
ส่วนตัวก็อยากให้มีสติอยู่กับตัวเองครับมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็นอนดีชีวิตดีแค่นั้นแหละครับง่ายไม่ต้องไปถึงไม่ต้องออกกำลังกายอะไรแค่นอนดีนะครับไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับก็ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่ามุมมองหรือว่าประสบการณ์ที่คุณแมวเนี่ยได้นำมาแชร์ให้พวกเราเนี่ยได้รู้กันนะครับผมเชื่อว่าบทสนทนาของเราทั้งคู่นะครับจะเป็นคลื่นเสียงที่แผ่ไปให้ผู้ชมเนี่ยได้รับประโยชน์กันอย่างท่วมท้นอย่างแน่นอนครับผมและสุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณคุณแมวมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ครับผมหวังว่าคลื่นเสียงความถี่ 52 เฮิรตซ์ของพวกเราจะแผ่ไปถึงทุกคนได้นะครับ และพบกันใหม่รายการ 52 Hertz PODCAST สวัสดีครับ